ครับผมคุณเฟนจันทร์ตอบกลับคุณ สวัสดีคุณสุริสาครับผมทักทายคุณสุริสาขอบคุณหลายๆครับผม คุณสุริสาก็สวัสดีแต่ยังวัฒนหอดเวลา ยังดีเบิ่งเวลาก่อน มาเลยมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ได้มาเปิดเพ็ญจันทร์มาโดนแล้วนะว่าว่ามันผ่านแล้วโอ้ขอบคุณหลายๆโอ้ผมยำเลยเตือผมก็ผ่านหน้าบ้านคุณเพ็ญจันทร์อยู่ได้ผมบ่ได้เข้าไปผมว่าเนาะตอนนี้ ขอบคุณหลายๆครับคุณลำเพยที่มาให้กำลังใจครับผมคุณลำเพย ก็เป็นห่วงเพื่อนอยู่แต่ตกบ่โดนครับผม แต่แต่วันผมตกได้ก็อึ้งบ่ออกดอกอึ้งบ่มีแล้ว ป่ามันเป็นหมดแล้วแต่ก่อนเนี่ยโอ้เสียงฝนตกเนี่ยเสียงอึ้งนี่ คลิปก็บ่เห็น โดนเห็นตอนหนึ่ง วันนี้จะคลองมาแล้วคลิปก็จังสิมาเลยวะ ฉันมากอย่างคนที่รอเนี่ยคน ก็เพื่อนๆก็ที่เขามาแล้วก็ พอมีเวลาก็ไปให้กำลังใจหมู่เพื่อนที่ยังบ่ทันผ่านกับ จับมือไปนำเลยเปิดบานสาจักหน่อย ครับผมสวัสดีครับผม เขามาทางมาไทย ขึ้นไปที่สาไปจักหน่อย ไปหน้าก็มานี่ คลิปก็บ่เห็น โดนเห็นตอนหนึ่ง วันนี้จะคลองมาแล้วคลิปก็จังสิมาเลยวะ ฉันมากอย่างคนที่รอเนี่ยคนผมเป็นอยู่ <laughs> พอกันแต่ที่แรกก็ผมก็ยังไม่ทันรู้จักคือกันได้คนที่รอก็สอที่รักเนี่ย เห็นว่าคนที่รอมักฟังธรรมะนะนำให้ผมแน่ครับผมคนลำพูตอบกลับคนที่รอก็สอที่รักครับผม คนที่รอก็สอที่รักบอกสวัสดีครับคน ไอ้นอตอบกลับรู้สึกเอ๊ะรู้ สมพงษ์อ่อนพุทธาคือสิเป็นแมนยูรัตนะบ่เนาะคือเคยเห็นเคยทักทายกันแต่ก่อนนะตอนหลัง เอ ไอ บ่ดันมาให้ ก็เลยมาเตือน เอ ไอ เขาเจ้าดันมาให้ กดเอาจนจนเครื่องมันบอก เพื่อนยามวันยาม เอ ไอ ก็ดันมาขอบคุณหลายๆครับโอ้กาฬสินธุ์อยู่แถวใดเนาะคุณเป็นจันทร์วินดีเลยนะคะไก่ตั้งค่าแล้วครับผมคุณปณี คุณเป็นจันทร์คือสิผ่านเลี้ยวแล้วเนาะผ่านเลี้ยวยังเนาะยังแต่สตรีมบ่ เห็นหน้ากันอยู่เรื่อยแต่บ่ค่อยได้ถามกับผม เลือกแต่ เอ ไอ ก็เจ้าดันมาผมก็เข้าไปเลยล่ะ พยายามบ้านเพื่อนแต่ละมือเห็นไฟแดงๆมันใดก็เข้าไปเลยอ่ะอยากให้กำลังใจเมื่อไป ยามเที่ยวกฎระเบียบเสียออกมาช่วงนั้นช่วงนี้ โอ้ทางนี้โอ้เมื่อวานฝนตกอยู่ครับเมื่อวานนี่ฝนยืนยันตัวตนซื่อๆครับผมบ่ไปหยังครับบ่ว่างก็บ่ไปหยัง ผม คน คุณพศนี่เพิ่นคลิปเพิ่นมาดูเยอะแต่ว่าส่วนมากมีแต่ภาพนิ่งไหม ภาพยาวบ่ค่อยเห็นมีครับคนที่เขามาให้กำลังใจอบอุ่นหลายครับผม ก็ขอบคุณหลายๆครับคนลำเดือนก็สวัสดีทักทายมันบ่จับใจความนะแต่เวลาก็จำกัดครับจำกัดครับผม คนเป็นจันตอบกลับคน เจ้าเคยตุนครับผมคุณเจ้าเคยตุนตอบกลับคุณสุริสาครับผมคุณที่เรา ฝนตกไหมครับทางบ้านโอ้เมื่อวานฝนตกครับผมเมื่อวานฝนตกโอ้ตกแห้งคือกันนะเพื่อนผู้ใดที่ยังไม่ทันผ่านอยากให้พันผ่าน อย่างคุณจีวันเพื่อนก็อันนั้นยังบ่ผ่านโอ้รอสตรีมโอ้เนียวคือสิเลียผ่าน นี่ครับคนอีหยังเนาะ สุริสาบ่คือสิแมนขนาดผิดก็ขอโทษนะครับขอบคุณหลายๆครับที่เขามาให้กำลังใจ ผมบ่เก่งภาษาอังกฤษ ปัญหาแต่ละคน การ ทำคลิป เมื่อเอาได้ ผมต้องเจาะเขาไปเบิ่งไหม ผมต้องเจาะเขาไปเบิ่งอย่างไรพอหลาย สั่นก็ผมก็สิขอ มีธรรมะให้ฟังโยกันเพื่อนๆสนใจก็เขาไปเบิ่ง เขาไปอันนั้นพยายาม คอยเบิ่งก็คอยหูอยู่ว่าไอ เพื่อนยืนยันตัวตนซื่อครับผม เพราะผมผมก็บ่ค่อยได้เห็นคุณยายกรุณาขึ้นเวทีเลยพังครับ คุณอันนี้ครับผมสวัสดีคุณอันนี้ครับผมทักทายกันครับผม ส่วนอย่างข้าสองอย่างเลยโอ้อย่างทั้งสองอย่างเอ๊ะผมเห็นคุณครับผมคุณจลาโชคดีเด้อเฮงๆปังๆครับผม สวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับผมก็สมควรเก็บเวลาแล้วเนาะคลิปธรรมะคนเบิ่งบ่หลายดอก แต่คอยพยายามต้องการที่จะให้ความรู้แก่เพื่อนๆโอ้สุริสา ขอบคุณหลายๆครับคนยากรุณาตอบกลับคนที่รอครับผมคนที่รอบอกสวัสดีคนยากรุณาคนงามครับผมคน เป็นจันทร์สวัสดีครับเจ้าเคยตนครับผมคนที่ได้เบิ่งต่างหน้าครับยังสั่นกันเดียวลูกหลานต่อปอต่อไปก็จะบอกหูจักอีหรอกว่าเอื้องเป็นโตจะได สวัสดีครับผมยายดวงครับผมยายดวงแดนนอกอำเภอติอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาทักทาย พูดคุยกัน ใน สวัสดีครับผมคุณอาลีครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณอาลี คุณอาลีครับเพิ่งก็ได้หกหมื่นนาทีตอนนี้ก็สิรอการตรวจสอบเจ้าของบ่มากก็บ่จักขอบคุณหลายๆครับวันนี้ได้ออกมาทักทายมาให้กำลังใจ ผมก็พักนี้ก็บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยได้บ่ปลาที่หาเห็ดก็บ่มีครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับคุณอาลีที่เข้ามาทักทายครับผมทักทายกันสำนีก็พ่อเห็นอยู่เนาะเพิ่นขึ้นเวทีเวลาใดเนาะเข้าไปห้องเคยเข้าไปอยู่ห้องเพิ่นอยู่ แต่จำบ่ได้เนาะ บ่อันนั้น บ่ฮู้จักเวลาผู้ที่ยังบ่ทันได้ผ่านนะ ผู้ที่ผ่านแล้วผมก็บ่ค่อยได้ ทักทายกันครับส่วนมากก็สิให้ กำไรครับผม คนสะพานก็เข้ามาให้กำลังใจครับผมขอบคุณหลายๆครับผม คุณพันนีตอบกลับคุณเพ็ญจันทร์ครับผมคุณเพ็ญจันทร์สวัสดีคุณครับครับ มานำกันตั้งแต่ ไลฟ์สดไปละ บุกเบิกมานำกันให้กำลังใจกันมาตลอด เพื่อนนี่ตอนนี้กันยลา สำนีครับผม ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่เขามาให้กำลังใจครับผมเอโปรไฟล์ สวัสดีครับ อยากสิตามปัญหาอย่างแน่จังหน่อยเดี๋ยวสิลังบ้านไปตามอยู่ดอกกัน เพื่อนนำกันผ่านแล้วก็ยังรักษาอันนั้นคือกันได้รักษากฎระเบียบ ปัญหาแต่ละคน การ ทำคลิป เมื่อเอาได้ ครับผมอ๋อ ยังว่าท่านบ่ได้เห็นหน้ากันโดนบ่ได้ถามข่าวทานข้าวว่าจะได ตอนนั้นว่าเป็นผ่านแล้วนะสวัสดีครับผมคุณจันลาคนละทุกคนขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจครับขอบคุณกันหลายๆครับผมคุณศิริศักดิ์ คนที่รอคสที่รักทางแนะนำให้ผมแน่ครับผมคุณลำพูตอบกลับคนที่รอคสที่รักครับผม คนที่รอคสที่รักบอกสวัสดีครับคน ไอ้นอตอบกลับสวัสดีครับผม คุณวราพรมีแก้วสวัสดีครับผมคุณวราพร เอ๊ะคุณวราพรเพื่อนคนใหม่เนาะ คุณคุณอยู่แต่ว่าแต่ยังว่าทันหอดเวลา ยังดีเบิ่งเวลาก่อน มาเลยมากเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็เลยมาเปิดฟังบวกให้นะคะคุณลำดวนบอกว่าสวัสดีครับคุณลำเพยฟังอยู่จ้าคุณสวัสดีครับคนที่รอกระสอบที่รักครับผมสวัสดีครับผมคุณอาลีครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณอาลี คุณอาลีก็เพิ่งก็ได้หกหมื่นนาทีตอนนี้คือที่รอการตรวจสอบครับผม คนสะพานกับเขามาให้กำลังใจครับผมขอบคุณหลายๆครับผม คุณพันนีตอบกลับคุณเพ็ญจันทร์ครับผมคุณเพ็ญจันทร์สวัสดีคุณพกันไปให้กำลังใจผู้ที่ยังไม่ทันผ่าน ขึ้นไล่สองทุ่มจ้าโอ้จนกว่าจะผ่านโอ้คุณไล่สองทุ่มสวัสดีครับผมคุณสุพันธ์สวัสดีครับคนนี้สวัสดีทุกคนล้อมห้องครับผมคุณเจ้าไฟตนมาเพิ่มพลังบวกครับผมคุณที่รอ ตอบกลับคุณเพ็ญจันทร์ครับผมคุณเห็นคุณเพ็ญจันทร์ออกมาทักทายแต่ละเตือน ผมก็ยางผ่าน คุณเพ็ญจันทร์ยนเลยเข้าไปห้องคุณสุภาพดีก็พออยู่ คุณยายกรณาทักทายคุณปัญชัยครับผมคุณปัญชัยก็ สวัสดีครับคุณปัญชัย เป็นมือบุกเบิกสอที่รักครับผมคุณวิสุทธิ์กินข้าวยังครับอาจารย์ยังอยู่ครับผมหากกลับมาจากหน้าครับผม ผมกินข้าวเพิ่งจะกลับจากหน้าครับผู้ที่ใดพอท่านได้ผ่านก็เอาไปให้กำลังใจขับรถทำงานก่อนครับผมแมนอยู่ครับครับ ขับรถ เล่นโทรศัพท์วันเป็นจันทร์สวัสดีคนที่รอขสอที่รักครับผมขอบคุณหลายๆครับ เพื่อนๆทุกคนต่างก็เขามาให้กำลังใจมาทักทายกันครับผมกินเนี่ย มันยุ่งยากซ้ำใดเนาะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้วานอยู่เด้อยังรออันนั้นอยู่ หาลูกเรือโอ้เต็มปลอด ขอบคุณ รัตดาวันสวัสดีครับประชาชนมาให้กำลังใจมาสร้างพลังบวกและและเพื่อนๆด้วยครับขอบคุณหลายๆครับคุณรัตดาวันได้เบิ่งต่างหน้าครับยังสั่นกันเดียวลูกหลานต่อปอต่อไปก็จะบอกหูจักอีหลักว่าอึ่งเป็นโตจะได สวัสดีครับผมยายดวงครับผมยายดวงแดนนอกอำปาท่ายเพื่อนๆละเตือนนี่ จริงๆอะคันบอจำเป็นอีหลีก็ที่ออกมาทักทายเพื่อนๆจังสี่สุคนละ คือกันนะเพื่อนผู้ใดที่ยังบ่ทันผ่านอยากให้ผ่านผ่าน อย่างคนจีวันเพิ่นก็อันนั้นยังบ่ผ่านโอ้รอสตรีมโอ้เนียวคือสิเลียผ้าคุณใหญ่คนหน้าคนงามครับผมคน <coughs> คนที่รอตอบกับคุณเจ้าไข่ตุนครับผมคุณเจ้าไข่ตุนตอบกับคุณเป็นจันทร์สวัสดีครับเพื่อนๆผมรอตังค่าโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมโอ้ดีใจนำหลายครับรอตังค่าครับผม ได้เศร้ามีแห้งแน่คันหอดหกหมื่นนาทีถึงยังบ่ทัน นี่ยังอันนั้นอยู่บ่